Roll sound and roll cam ครับ
ลองดูครับ พิมพ์ พิมพ์ รีบหนีออกไปเถอะ มันหมดฤทธิ์แล้ว พิมพ์จะได้กลับเข้าร่าง
แต่แต่เวต้องออกไปด้วยกับกับพิมนะ
เวหมดอายุขัยแล้ว พิมพ์ยัง
ไม่ งั้นพิมไม่ไป
พิมพ์ พิมพ์เชื่อเว เราสร้างบุญสร้างกุศลกันมาแค่นี้ พิมพ์ต้องมีชีวิตอยู่ต่อ ต่อ
มันจบมันจบแค่นี้นี่
ไม่ ลองไงลองลองลอง
อ๋อ
ได้ไหมป๋า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีฮะ
ถามถึงภาพยนตร์เรื่องนี้เลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ถ่ายทำมาได้มากน้อยแค่ไหนยังไงแล้วบ้างเอ่ย
พี คิว ที่เท่าไหร่แล้วฮะ
พีน่าจะคิวที่สองมั้งคะน่าน่าจะประมาณคิวที่สองค่ะ
อ่าฮะ
ไม่ใช่ดิ
ยัง
น่าจะสามป่ะวันนั้นอ่ะ
อ่ะ โอเค
วันนั้นวันนั้นที่พี่มีหนึ่ง
อ่า
พี่ถ่ายสองวันนี่
อ่ะฮะ
เออ
ใช่ค่ะสามคิว
เอาวันนี้วันสาม
สามก็ได้เออ
คิวที่สามแล้วค่ะ
อืม
ส่วนผมคิวที่สองครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะเริ่มถ่ายกันแล้ว
ก็ ดีค่ะเป็นเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ที่ไม่เคยทำมาก่อนไม่เคยเจอมาก่อนแล้วก็ชีวิตจริงก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเหมือนกันนะคะ
ใช่ ใช่ก็
มันมันอธิบายขยายความหน่อยไหมยังไงมัน มีความท้าทายยังเออยังไง
ความเป็นของ รูปแบบการทำงานหรือว่ายังไงคะ
ในเรื่องของการแบบต้องเจอกับผีการขึ้นสลิงหรืออะไรเงี้ยหรือว่าเคยไม่เคยเห็นพี่ก้าวขึ้นสลิงเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืมกลัว
หลายอย่างหลายอย่างเลยฮะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเรื่องอุบัติเหตุหรือว่าแบบต้องมาเป็นผีที่แบบว่าสัมผัสอะไรไม่ได้เลยหรือว่าอะไรอุ๊ย พูดมากไปอีกแล้ว
คือบทคือบทมันจะมีความแรงอย่างเงี้ยเหรอท้าทายเราทั้งสองคน
ครับผมประมาณนี้ ท้าทายมากเพราะว่าไม่เคยรับบทบาทอะไรแบบนี้มาก่อนเลย
ท้าทายค่ะ
อืมอืม
ทางไรเดอร์ก็ไม่เคยเป็น ก็ต้องไปเรียนรู้วิธีล่าสุดเนี่ย
เออ
ผมซีนแรกวันแรกผมก็ต้องหมุนรถเลย หมุน
เออ
อ๋อใช่
รถแบบพี่ไรเดอร์แบบคือแบบคือเอียงรถแล้วก็หมุนอย่างเงี้ย
อ่
เออ
ม้วนเดียวจบตอน
า
take แรกสองสาม take แรกก็ทำไม่เป็น
อืม
พอจบวันแค่นั้นแหละหมุนพิ้วเลยอ่ะ
ได้ ได้เลย
อ่า
ใช่
หลังๆว่ากลับไปจะไปหมุนต่อที่บ้าน
ก็ไปหมุนไปหมุนต่อ
พี่รู้ว่าพี่กลับไปบ้านวันนั้นอ่ะ ขาเข่าพี่เดี้ยงไปเลยอ่ะ
โอ
เอ้อ
เป็นอาทิตย์
ยหมุนหลายรอบอยู่ค่ะ
อ่า
ใช่ฮะ
แสดงว่าตัวเก้าเองก็จะต้องได้เล่นอะไรที่แปลกๆเลยสิในเรื่องนี้
แปลกเยอะมากเลยฮะ
อืม
คือเหมือนทุกอย่างเลย
อืม
ทุกซีนเลย
อย่างขึ้นสลิงถือเป็นครั้งแรกของเราด้วยไหมคะ
ครั้งแรกครับ ครั้งแรกเพราะว่า
เตรียมตัวเตรียมใจยังไงมา
ไม่อะผมเป็นคนสนุกกับงานอยู่แล้ว
เออ
สนุกกับการทำอะไรแบบนี้อยู่แล้วก็แบบว่าปล่อยใจไปกับมันเลย
เออมีแอบกลัวหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะเพราะว่าขึ้นสลิงมันก็เป็นการปราบเซียน
ไม่ไม่ไม่กลัวกลัวอย่างเดียวครับ กลัวเจ็บ
กลัวน้องชายเจ็บ
แล้วมันเจ็บ
เจ็บขาก็ได้
เจ็บขา
เจ็บขาใช่ฮะมันลัง
เออ
เออเหมือนเลือดไม่สูบฉีด
ใช่ฮะม่วงแล้วเนี่ย
เอ้ยหมายถึงขา
เออ
ขาครับ
ขาเออ
เออเออ
พี่นะคะเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ
ต้องขึ้นกับเขาด้วยไหมสลิง
มีขึ้นค่ะมีขึ้นไปแล้วคิวหนึ่งค่ะก็
อ่า
สนุกดีแล้วก็แปลกดีแล้วก็ว้าวว้าวในทุกๆการถ่ายทำเกือบทุกฉากเลยเพราะปกติเรื่องที่เราได้รับมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อันนี้มันคือแบบเรามีใส่เครื่องที่ตัวแล้วเราต้องตกใจเราเล่นกับอากาศซึ่งมันมันท้าทายแล้วมันก็ยากมากๆสำหรับหนูค่ะ
อือหือ ความ
เหมือนเราต้องจินตนาการใช่ไหมว่าเขาจะ
ต้องจินตนาการ
ครับ
โผล่มาทางไหนอะไรยังไงอย่างนี้
ใช่ค่ะแล้วเหมือนเราเล่นกับกล้องอะค่ะเหมือนกล้องคือผีกล้องคืออะไรอย่างเงี้ยมันยากมากสำหรับ
ใช่
ความภาพยนตร์เองมันมันต้องเล่นใหญ่กว่าปกติอยู่แล้วด้วยมันเป็นยังไงบ้างคะ
หนู อืมสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าภาพยนตร์ไม่ไม่ได้ต้องเล่นใหญ่มากค่ะแต่ว่าก็คือเล่นปกติเลยแต่ว่าด้วยความที่ว่าพอมันเป็นหนังผีอะค่ะมันต้องตกใจซึ่งในชีวิตจริงถ้าเราเจอผีเราก็คงตกใจมากอยู่แล้วแต่ว่าแต่ว่าพออันเนี้ยมันมันไม่ใช่ผีจริงๆมันเป็นสิ่งที่เราต้องจินตนาการว่าเดี๋ยวมันจะออกมาเป็นยังไงหรือว่าพอผู้กำกับก็น่ารักในแง่ที่ว่าพี่ออสเขาก็จะเอาภาพมาให้ดูคร่าวๆว่าถ้าถ่ายทำออกมามันจะเป็นประมาณนี้นะอะไรเงี้ยเหมือนเราจะได้เข้าใจภาพรวมของซีนว่าเราจะต้องแบบรู้สึกยังไงค่ะ
อื
ครับ
อืม
ม
ก้าวแล้วค่ะนะฮะ
ผมเหรอก็ไม่ไม่ค่อยกังวลทางทางอะไรมากมาย แต่จะกังวลทางเรื่องแบบว่าการจินตนาการอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีภาพในหัวมันก็ไม่ค่อยชัดแบบว่าเราต้องเล่นกับกล้องเล่นกับคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราต้องแบบจิจินตนาการให้ inner มันแบบ มันแบบว่ามันมีความรู้สึกมากๆอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยครับที่เป็นห่วงเพราะบางทีมันต้องเล่นกับ
อืม
ซี จี ค่อนข้างมากอะไรอย่างเงี้ย
บางคนเล่นภาพยนตร์เขาต้องมีการไปเรียนทักษะต่างๆเพิ่มมาอย่างเราสองคนมีบ้างไหมคะ
ใช่ แล้วก็มีการเวิร์กช็อปกันนะแล้วก็มี work มีการเวิร์กช็อปกับน้องๆกันแล้วก็มีการเรียน acting อะไรกับทางผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่เขาก็ทำมาแนวนี้มาแบบว่าโดยเฉพาะเลยอะไรเงี้ย
อืมแล้วมีแบบขอเครื่องรางของขลังบ้างไหมเอามาเล่นหนังแนวนี้ด้วย
<laughs>
ซี จี เยอะอีกขึ้นอะไรอะไรอีกอะไรอย่างนี้ไหนจะ
ตอนนี้ยังไม่ได้พกเลยฮะ
อ่า <laughs> ยังไม่เจอใช่ไหม
เออ
ใช่เพราะว่ายังรู้สึกว่าตอนนี้ยังมาแบบแค่สต
อ่า
ู
อ่า
หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยยังยังยังไม่ได้แบบว่าไปนอกสถานที่หรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
ยังไม่สถานที่จริงอะนะ
กลัวไหมคะสองคนมีใครกลัวไหมคะกลัวผีอย่างนี้ไหมคะ
กลัวค่ะหนูกลัว
ก็กลัวครับกลัวฮะกลัวแหละฮะ
เออ
เออ
จริงๆเหมือนแบบ <coughs> แค่พี่ที่เขาเล่นเป็นผีอะค่ะ
เดินในกองเนี่ย
เดินในกองหนูยังกลัวเลยคือแบบเหมือนเขานั่งอยู่ในมุมอะค่ะแล้วแบบเหมือนมันมีสลิงแล้วทีเนี้ยมันก็เป็นมืดๆแล้วในสตูอะเขาก็ปล่อยควันอะค่ะ
เออ อืม เออ
แล้วหนูเดินมาแล้วหนูก็ตกใจอะไรอย่างเงี้ยก็น่ากลัวอยู่ค่ะ
เออ เออ มันติดตาแบบเวลาที่ขับรถนั่งรถกลับบ้านแล้วมองกระจกแล้วอืมมันจะติดอะไรอย่างนี้มีไหม
ก็เนี่ยผมก็พยายามทำใจอยู่เพราะว่าผมไม่อยากจ้องตาพี่เขาเยอะตอนแบบตอนถ่ายแต่มันแบบมันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆผมกลัวเก็บไปฝันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออเออ
อืม
ใช่มันก็ลำบากอยู่นะ ใช่
ในในเรื่องจะได้ร่วมงานกับนักแสดงมากฝีมือหลายคนด้วยเหมือนกัน
ใช่
โอ
เป็นยังไงบ้าง้คะ
อย่างพี่แอนซิเลียม
ใช่พี่แอนซีเรียมแล้วก็พี่ที่เล่นเป็นพ่อหนู
ใช่
อืมเป็นไงบ้าง
พี่เก่ง
เออ
ค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นฮะ
ตื่นเต้นค่ะ
ขอวิชาอะไรจาก
อืม
เขาบ้างไหมคะเขาก็แบบโอ้โหระดับนั้นนะมืออาชีพเลยอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยความที่ว่าเพิ่งเพิ่งเจอกันแค่คิวเดียวค่ะคิดว่าหลังจากเนี้ยก็คงแบบเวลาพี่เขาเล่นก็คงแอบไปดูหรือว่าไปซึมซับ
อืม
ความรู้สึกต่างๆว่าเขาเล่นยังไงหรือว่าก่อนที่เขาจะ action เขาเตรียมตัวยังไงอย่างนี้เหมือนกันนะคะ
อืม
คิวเดียวแล้วเป็นยังไงบ้างคะได้เห็นฝีมือการแสดงของพี่เขาแล้ว
โอ้พี่แอนเก่งค่ะเหมือนมันเป็นซีนที่น้ำตาต้องหยดเปาะอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วด้วยความมันมีเรื่องของเทคนิคทางกล้องอะไรอย่างเงี้ยที่มันต้องหลาย take แล้วพี่แอนก็เปาะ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 แบบเกือบทุก take เลย
ได้เลยสั่งได้เลย
ใช่ค่ะก็เลยรู้สึกว่าเขาเขาเก่งมาก
เอ
อืม
อืม
อ
อืม
ค่ะ
เรื่องนี้จะยังไงได้ชมกันเมื่อไหร่ยังไงนี่เพิ่งเริ่มไป นิดๆเองเนาะ
ก็เอาจริงๆไทม์ไลน์มันก็ on air มันน่าจะประมาณช่วงหลังจากดวงใจเทวพรหมตอนพรชีวันของเราจบไปประมาณ
โอ้
นิดหน่อยนิดหน่อยฮะแล้วก็อีกไม่ ไม่กี่เดือนเองเนาะหรือว่าอาจจะเป็นสัปดาห์ก็ได้เรื่องนี้ก็จะ
ประมาณยี่สิบยี่สิบกว่า
on air เข้าฉายลงภาพยนตร์เลยฮะ
เรียกว่าต่อเนื่องถ้าถ้าคนฟินจากพรชีวันเสร็จก็มาอันนี้เลยแต่มันจะคนละ
ใช่
feel กันหน่อย
มันคนละคนละ feel กันหน่อยแต่มันก็ยังมีแบบว่าเรื่องราวของความรักอะไรเงี้ย
คาราฟิลค่ะ
อื
อืม
ครับ
ม
Feedback ละครหน่อยละกันค่ะ
เป็นยังไงบ้างตอนนี้อย่างเรื่องยังแบบยังไม่ถึงคิวของเรื่องเราเนาะ
ครับผม ยังไม่ถึงครับยังไม่ถึง
แต่ว่า เรื่องก่อนหน้าเขาทำไว้แบบค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
โอ้โห
กว่าจะมาถึงตอนเรากดดันขนาดไหน
กดดันไหมกดดันไหม
ลุ้นค่ะลุ้นมากกว่า
ลุ้นครับลุ้นใช่ฮะลุ้นก็จริงๆก็ไม่ไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเพราะว่าเราก็ค่อนข้างแบบว่าไว้ใจในการทำงานของทีมงานเราอยู่แล้วนะฮะทำทีมงานทางหลังบ้านของพี่คิงอยู่แล้ว
อืม
เช็ค feedback เรื่องอื่นบ้างไหมคะ
อืม
ได้ดูไหมเออของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ค่อยผมไม่ค่อยได้ติดตามโซเชียลเท่าไหร่ก็
เออ
ต้องถามน้องฮะน้องก็จะเป็นคนมาเล่าให้ฟังผม
เออเป็น
อ่ายังไงคะพี่พี
ที่กอง
เออ
เมาส์เรื่องไงบ้าง
หนูไม่หนูหนูช่วงนี้หนูก็ทำงานเจ็ดวันเหมือนกันค่ะแต่ว่าเวลาเราถ่ายโซเชียลเราก็จะเห็นว่าเออล่าสุด feedback ขวัญฤทัยดีมาก
เออ
ก็รู้สึกดีใจไปกับว่าเออดีใจไปกับทั้งไมกี้ยาดาผู้จัดแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยเพราะว่าแบบรู้มาว่าทุกทุกเรื่องอะค่ะทุกคนเขาตั้งใจ
อืม
<coughs> ทำผลิตผลงานกันออกมามากๆแล้วพอผลตอบรับออกมาดีก็รู้สึกดีใจไปกับทุกคนด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็อยากจะฝากทุกๆคนติดตามเรื่องต่อๆมาไม่ว่าจะเป็นใจพิสุทธิ์ดุจอัปสรแล้วก็เป็นเรื่องของเราพรชีวันค่ะ
แล้วก็พรชีวัน
อืมพอมีแบบมุมบวกแล้วจริงๆแล้วมันต้องมีมุมลบเหมือนกันเราเองเตรียมรับมือกับเรื่องแบบนี้ยังไงบ้างคะ
อืม ก็สำหรับหนูก็เราเราก็ทำเต็มที่ที่สุดณเวลานั้นที่เราจะทำได้ค่ะไม่ว่าผลตอบรับจะออกมาเป็นยังไงถ้าเป็นส่วนที่ดีเราก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะส่วนถ้ามันเป็นในเชิงลบเราก็รับฟังอะไรที่เราแก้ไขได้เราก็จะเอามาปรับปรุงแล้วก็แก้ไขพัฒนาในโปรเจกต์ต่อๆไปค่ะ
อืม
ครับผมก็เช่นกันครับเราก็เราก็คงต้องยอมรับไว้ก่อนเพราะว่าทางแฟนๆละครหรือว่าทางคนดูเนี่ยเขาจะเห็นภาพรวมที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเราก็ต้องยอมรับแล้วก็เก็บไปพัฒนาต่อไป
อืม อืม
อืม
ในเรื่องราวต่อๆไปอะไรเงี้ย
อย่าง
ใช่แล้วก็เชื่อว่าเอ่อคนดูหรือว่าผู้ชมทางบ้านเป็นคนตัดสินที่ดีที่สุดเพราะว่าเรา
ครับผม
ก็ตั้งใจผลิตมาให้ฐานแฟนๆได้ดูเนี่ยแหละค่ะ
อืม
อืม
อย่างตอนของเรายังไม่ได้ออนแต่ว่าความเป็นคู่จิ้นของเราตอนนี้คนก็แบบโอ้โหพายเรือกันสุดฤทธิ์เห็นกระแสตรงนี้เยอะไหมคะพีพีเรือ
พายเรือเลยเหรอ
เออเก้าพีพีนี่คือมาเยอะมากจนงงอ่ะละครฉันยังไม่ออนเลยของตอนเธอทำไมคน
อ่า
ก็จริงๆก็เห็นเห็น
เห็น
เออ
เห็นตอนตั้งแต่ช่วงก่อนงานบอลแล้ว
ค่ะ
เออ
ใช่
อ่า
ใช่ก็
ใช่ค่ะ
คงเป็นความน่ารักของน้องแหละ
เออ
โอ
แบบว่ามันส่งทุกอย่างไง
้
อ่า
เออ
เป็นความน่ารักของพี่ก้าวหรือเปล่าคนเขาชื่นชมไง
ใช่เปล่าพี่นี่เป็นสายน่ารักไม่ไหวนะ
โอ้ เขาก็เอ็นดูแบบเป็นผู้ชายอบอุ่นอะไร
เออ
อ๋อ
แบบนี้แบบพ่อ
เออพอ
อ่า
ไมโครเวฟ
เออพอเขา
จริงว่ะ
อะไรล่ะคะ
พอเขาไปแอบจับภาพนู้นจับภาพนี้พอมาดูอุ้ยเขาก็มโนเราเขินไหมเฮ้ยเขาแอบจับภาพขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาว่า
คือตอนเรา แล้วอยู่ด้วยกันแล้วก็สบายๆค่ะแต่ว่าพอไปดูคลิปก็หนูก็เขินเหมือนกันนะหนูก็แบบว่าเพราะว่าพอแบบใส่พงใส่เพลงมี
ใช่ฮะ เขินครับเขิน
เออ
จังหวะ
เออใช่
slow <laughs> มีจังหวะ slow motion จังหวะเร็วอะไรอย่างเงี้ยก็
สโลสโล เออ
น่ารักดีค่ะ
ก็อย่างที่น้องบอกนะว่าตอนเวลาเราอยู่กองด้วยกันมาเนี่ยโอ้นี่ ปีสองปีสามมาถึงป่ะ
นาน นานมากเป็นปีๆเลยค่ะ
มันทำมันปกติมันอะไรมันปกติทุกอย่างว่าเวลาเราจะเล่นกันหรือแบบว่าเราจะแบบ ดูแลกันหรืออะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติมากๆครับ
เออ เออ
ความสนิทสนมตอนนี้คือมันยังไงอ่ะมันไปกลายเป็น
ขนาดไหนละ
อืมคุยกัน
เลเวลยังไง
ได้ทุกเรื่องหรือยังคะ
ตบหัวกันได้
โอ้โห
หมายถึงน้องตบหัวเราเหรอ
เกิน
ใช่ใช่
ไม่ใช่
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงค่ะหนูหนู
แซวเล่นครับแซวเล่น
หนูยังเอ่อเคารพพี่ก้าวอยู่
อ่า
อ๋อ
อ่าหนูยัง
โอเค
อ่า
เคารพพี่ก้าวอยู่
ครับ
แสดง
หนูยังไม่ขนาดนั้น
แสดงว่าจะมีโอกาสขนาดนั้นใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
เดี๋ยวรอให้ไม่เคารพใช่ไหม
ไม่หนูให้เกียรติพี่ก้าวหนูไม่ทำหนูไม่ทำแบบนั้นอืม
ไม่มันก็เป็นการเล่นกันแหละครับเพราะว่าแบบอย่างที่บอกว่าอยู่กับน้องแล้วแบบสนุกสนานเฮฮากันอะไรมีอะไรก็คุยกันตลอดปรึกษากัน
ใช่ใช่
ทุกอย่างครับ
อืม
อืม
ถามจากใจจริงเจอกันบ่อยๆเจอกันทุกวันมี feel แบบ
อย่างที่พี่แอบถามผมเมื่อกี้แหละ
อ่า
เออ
ว่า
พี่พี่ก็ถามกัน
ก้าวตอบว่าอะไร ก้าวตอบว่าอะไร
เบื่อแล้ว
เออ
อะไรนะ
เจอน้องพีพีทุกวัน
โอ้โหหนูไม่เห็นเบื่อพี่ก้าวเลยอ่า
เบื่อ
เอ๊ะเสียงมันสูงมากเลยนะพี่
ก็สนุกเหมือนแบบ
อ่า อ่า
เขาเรียกว่าพอมาเจอกันมันก็ดีค่ะรู้สึกโอเคได้ได้มาทำงานร่วมกันดีใจ
ครับผม
อืม
ฮะ
ถ้าละครออนกระแสจิ้นต้องยิ่งเพิ่มขึ้นไหมคะ
ก็ฝากด้วยละกันครับ
ฝากด้วยเหมือนกันค่ะ
เราก็
ขอเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยค่ะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
อ่า
อ่า
ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้าง
อย่างในเรื่องเองมันมันมีโอกาสสบตากันบ่อยทำให้เห็นฉากที่มันมุ้งมิ้งหรือใกล้ชิดกันเยอะไหมคะ
โอ้โห ชิดมากครับ
โห ชิดมาก
ชิดมาก
อ่า
อืม
เหมือนตอนถ่ายคือสมมติเราว่าชิดแล้วใช่ไหมคะพี่ก็บอกใกล้อีกใกล้อีกแล้ว
อ่าฮะ ใกล้กว่าใกล้กว่านี้อีก
ไกลอีกในในกล้องมันเบาไปในกล้องมันเบาไป
หนูก็ ในกล้องมันยังดูห่างกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่
หรอ
ครับผม
เราแบบโอ
โอ้แต่ของจริงนี่แบบบางทีแบบไขว้กันแล้วอ่ะ
้ ชิดมากใช่ค่ะ
หรอ
ใช่
เออชิดมาก
เออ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 
อืม
คือยังไงก็ให้ลุ้นกันเป็นคู่จิ้นในจอไปก่อนถ้าเกิดจะ
ยังไงก็ฝากเอ็นดูด้วยครับ
มโนไปล่วงหน้า นอกจอลุ้นได้ไหมล่ะ
หืม
<laughs> อย่าตกใจแรงอย่าตกใจแรงเออ
อ่า
อ่ะดูไม่เป็นตัวเอง
แล้วแต่ผีจะผลักแล้วกันฮะ
แล้วแต่ผีจะผลัก
พี่จะผ่าน
รอผีเรื่อง
เออ
ไม่รู้จะตอบไง
นี้ผัก เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอผีเรื่องนี้ผักนะ
รอผีเรื่องที่ผลัก
โอ
ผีเขาเล่นเป็นผีด้วยดิเรื่องเนี้ย
้ ไม่ใช่หนูไม่ได้เล่นเป็นผีค่ะ
เอาไม่ได้เล่นเป็นผีเหรอ
เออ
ใช่หนูเล่นเป็นคน
อืม
เออ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนเรื่องกลับ
เอ๊ะหรือว่าหนูเล่นเป็นผี
อย่าเพิ่งเปลี่ยนเรื่องกลับมาเรื่องนี้ก่อนยังไงแต่ตอนถ้าเกิดถ้าถ้าเกิดผีผลักมีโอกาสได้เหรอก้าวเธอเปิดทางมาแล้วนะเนี่ย
ไปพูดไปเรื่อยผม ผมก็พูดไปเรื่อยแหละฮะ
อ่าพีพีว่ายังไงบ้างคะ
ครับผมไม่รู้จะตอบไง
<laughs> ตอบสิพี่ก้าว
อ่ะเพราะถ้าคนมันจิ้นกันเยอะๆอย่างเงี้ยเออเขาก็อยากรู้
เออเขาก็อยากลุ้นไงมันเป็นเรื่องจริงนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เราก็ต้องปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตค่ะตอนนี้เราก็ ชิลๆไปเรื่อยๆไปก่อน
เออ
อืมถือเป็นการร่วมงานแล้วสบายใจ
ใช่สบายใจค่ะ
สบายใจฮะสนุกมาก
อ่าฮะ
ใช่
ที่สุดไหมคะ
หืม
สบายใจที่สุดไหมคะแบบตั้งแต่ร่วมงานมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็สนุกอยู่ครับสนุกอยู่สนุกอยู่
สนุกค่ะ
เออ
อาจจะสนุกกว่านี้ได้อีก
อ่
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 ค
า
า
รับ
า
<laughs> อ่ะฝากค่ะฝากฝากภาพยนตร์
ฝากหนังเรื่องนี้ก่อนอ่ะ
ค่ะก็ฝากภาพยนตร์เรื่องตาม Follow ด้วยนะคะเรื่องนี้ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของเราสองคนที่ได้เล่นคู่กันด้วยแล้วก็เป็นภาพยนตร์ผีเรื่องแรกซึ่งเป็นอะไรที่เปิดประสบการณ์ของเราสองคนมากๆอยากจะฝากพวกเราสองคนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนๆทุกคนนะคะฝากมาดูตาม
ใช่ครับ
Follow ด้วยค่ะเพราะว่าทุกคนจะเห็นพี่ก้าวลอยได้
อ่
อ่
อ๋อ
า
า
แล้วก็เห็นหนูลอยได้เหมือนกันอ่า
อ่า
ฝากด้วยค่ะ
ครับผมฝากด้วยครับ
ค่ะ
อ่า
อ่าตามเลยเหรอ
ขอบคุณค่ะ
ตามเลยเหรอตามเลยโอเค
ตามนี้
เฮ้ยเราฝากหน่อยพี่ก้าว
ก็ก็ฝากเรื่องภาพยนตร์เรื่องแรกของผมกับน้องพีพีไว้ด้วยนะครับก็พวกเราทีมงานทุกคนจะพยายามกันอย่างเต็มที่ครับเร็วๆนี้เร็วๆนี้ได้รับชมกันแน่นอนฮะ
อืม
ค่ะ
ละครละครค่ะละครค่ะ
ค่ะก็ฝากละครพรชีวันด้วยนะคะพวกเราสองคนตั้งใจกันมากๆแล้วก็รับรองว่าพี่คิงตัดต่อออกมาถ่ายออกมาได้ภาพสวยสนุกแล้วก็ละมุนแน่นอนค่ะ
ครับผม
ฝากด้วยค่ะ
ละมุนแน่นอน
อ่าโอเคขอบ
โอเค
<laughs> ขอบคุณ
คุณค่
ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณ
ะ
ะ
ครับ
ะ
อินเสิร์ตกันค่ะ
ปิด and action.
Audio Jungle.